สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room พบกับผมพี่มิก แล้ววันนี้เราก็พบกับคลิปอัปเดตข้อมูล Monster Hunter Wilds อีกครั้งนะครับ ก็จริงๆเนี่ยพวกข้อมูลแล้วก็ตัวอย่างใหม่ๆเนี่ยมันออกมาก็เกือบสัปดาห์หนึ่งได้แล้วนะครับ แต่ก็เหมือนกับพายุทรายในเกมเลยนะฮะ เรียกได้ว่าช่วงที่มีการ live stream ตลอดทั้ง 3 วันเนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลใหม่เกือบทุกชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ เพราะทุกครั้งที่เรานั่งดูผู้พัฒนาเล่นตัว demo เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นข้อมูลใหม่ๆมากขึ้นนั่นเอง ผมก็เลยเลือกที่จะรอให้ตัวงานเกมมันจบลงก่อน ให้พายุทรายเนี่ยมันผ่านพ้นไปก่อนนะครับ พอฝุ่นมันเลิกตลบแล้วเนี่ยค่อยมาดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวข้อมูลกันเนี่ยก็เปิดคลิปตัวอย่างล่าสุดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมาก
My word. Is this a Lala Barina floret? We must be near its nest.
Care for a hand? All right, let's go! Now's our chance. We go all in! We could do a lot worse for an interim camp.
Once your business here is concluded, you should find shelter. The sands come alive this time of year, like a wild beast bristling with lightning.
From the look of it, that must be this region's apex predator. Guild permission granted! Begin the hunt!
Understood.
Get a load of these claws!
เอาละหลังจากจบตัวคลิปแล้วเราก็มาเริ่มจากตัวข้อมูลที่ปล่อยออกมาทางเว็บไซต์ Official กันก่อนเลย และนั่นก็คือแผนที่ใหม่ที่มีชื่อเรียกว่า Scarlet Forest หากเดินตามแม่น้ำในทะเลทรายไปเรื่อยๆ ไปจนถึงต้นแม่น้ำก็จะพบกับป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และแม่น้ำหลากสาย แต่สิ่งที่จับสายตาของคุณก็คือสีแดงด่างเลือดของน้ำซึ่งเป็นที่มาของชื่อป่าสีเลือด ซึ่งจะมี monster รูปแบบไหนรอเราอยู่ ก็มีการโชว์ออกมาแล้ว 1 ตัว นั่นก็คือลาลาบาลีน่า monster แมงมุมยักษ์ที่มีจุดเด่นคือลำตัวที่มีลักษณะเหมือนกับดอกไม้ ซึ่งนอกจากจะเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวราวกับนักเต้น มันยังสามารถสลัดขนที่มีพิษอัมพาตซึ่งจะหยุดการเคลื่อนไหวของ hunter ก่อนที่มันจะปิดฉากด้วยเหล็กในหรือกรงเล็บขนาดใหญ่ ซึ่งชื่อของ monster ตัวนี้หรือลาลาบาลีน่าก็น่าจะได้มาจากการสลับตัวอักษรของคำภาษาสเปนคำว่า bailarina ที่แปลว่านักเต้น ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าสีหลักของ monster นี้เนี่ยก็คือสีแดงนะครับ ซึ่งก็เป็นสีของแม่น้ำของ Scarlet Forest ด้วย ซึ่งเจ้าลาลาบาลีน่าเนี่ยจะเป็นต้นเหตุของการที่แม่น้ำในป่านี้เป็นสีแดงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ คือผมคิดว่าส่วนมากถ้าเป็นจุดเด่นของ map เนี่ยมันน่าจะเป็นผลมาจาก monster ที่แข็งแกร่งที่สุดใน region นั้นๆนะครับ ผมคิดว่าลาลาบาลีน่าเนี่ยไม่น่าจะเป็น Apex หรือว่า monster ที่แข็งแกร่งที่สุดของแผนที่นี้อย่างแน่นอน ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่ามันเนี่ยจะเป็นต้นเหตุของแม่น้ำสายเลือดนี้ หรือว่าจะเป็นของ monster ตัวอื่น ซึ่งชุดเกราะของลาลาบาลีน่าก็ได้โชว์มาแล้วก็คือเป็นชุดที่อยู่ในตัวอย่างของอาวุธ Charge Blade นั่นเอง และเมื่อพูดถึงชุดเกราะอีกเนี่ยในตัวอย่างของดาบคู่นะครับเราจะเห็นชุดเกราะที่เหล่า hunter รุ่นเก่าเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกับชุดของ monster คองกาลาล่าแต่ว่าก็มีลักษณะ detail และสีที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นการกลับมาของคองกาลาล่าหรือว่าจะเป็น monster ที่เป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกัน ต่อมาในตัวอย่างเราจะเห็น base camp ของ hunter โดยในตัว demo เราจะเห็นเลยว่า hunter สามารถวิ่งออกไปล่า monster จาก base camp ได้ โดยไม่ต้องผ่านหน้าโหลดแต่อย่างใด ซึ่งในเว็บไซต์ก็เขียนเลยว่าในแต่ละแผนที่นั้นจะมี base camp เป็นของตัวเอง ดังนั้นอย่างเช่น map Scarlet Forest ก็จะมี base camp เป็นของตัวเองเช่นกัน ซึ่งนอกจากตัว base camp ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นฐานทัพของเรานะฮะ ก็ยังมีตัวของหมู่บ้าน โดยหมู่บ้านที่อยู่ใน Windward Plains นั้น จะมีชื่อว่าคุนาฟา หมู่บ้านเพลงสายลม ซึ่งเป็นต้นกำเนิดการขี่ซีเกรตโดยจะมีของขึ้นชื่อคือชีสที่เป็นอาหารหลักของหมู่บ้าน ซึ่งผมก็หวังว่านอกจากจะมี base camp ในแต่ละแผนที่แล้วเนี่ย เราจะมีหมู่บ้านในแต่ละแผนที่เช่นกันเหมือนกับภาค 4 นะครับ เพราะว่าผมชอบที่แบบเราเวลาเราผ่านในเรื่องไปเรื่อยๆ เราก็จะไปเจอหมู่บ้านใหม่เรื่อยๆนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนว่าได้ออกไปผจญภัยนะฮะ เหมือนกับ Monster Hunter ภาค 4 นั่นเอง พูดถึงตัวแคมป์อีกระบบที่พูดไปในคลิปที่แล้ว แต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็มีการโชว์ออกมาแล้วในคลิปนี้ก็คือการตั้งแคมป์สำรองนั่นเอง ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดไปว่ามันสามารถตั้งได้ทุกที่นะครับ แต่สรุปในตัว demo เนี่ยมันจะมีจุดที่กำหนดมาแล้วที่เราสามารถตั้งได้นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถเลือกที่จะตั้งแคมป์ไว้ใกล้ๆกับจุดที่เราต่อสู้ เพื่อที่เราจะกลับมาเติมเสบียงหรือว่าเพิ่มพลังชีวิตได้ แต่ว่ามันก็สามารถโดน monster ทำลายได้ ถ้าเกิดเราตั้งไว้ใกล้เกินไปนั่นเอง และภาคนี้เราสามารถทำอาหารเพื่อ buff ตัวละครของเรา โดยผลของ buff ก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราใช้ หนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างเลยนะครับ ก็คือในตัวอย่างเนี่ยจะมีวัตถุดิบอยู่อันหนึ่งที่มีผลก็คือทำให้ hunter ไม่ได้รับผลจากสภาพแวดล้อมที่ร้อนหรือว่าหนาว ซึ่งก็หมายความว่าน่าจะมีการเอาระบบ Cool Drink และ Hot Drink กลับมาในภาค Wilds อีกครั้ง หลังจากที่ถูกตัดออกไปในภาค Rise หนึ่งในกิจกรรมหลักของ Hunter อีกอย่างนะครับก็คือการปิ้งเนื้อ ซึ่งก็จะเป็นมินิเกมที่ Hunter ของเราจะต้องยกเนื้อออกจากเตาย่าง ให้ตรงกับจังหวะของเพลง หรือสังเกตจากสีของเนื้อเพื่อให้ได้เนื้อที่สุกพอดี แต่ว่านอกจากมินิเกมปิ้งเนื้อแล้ว หลังจากที่เราปิ้งเนื้อเสร็จเนี่ยมันจะมีมินิเกมเล็กๆ อีกหนึ่งอย่างก็คือ เราจะต้องหั่นเนื้อให้ตรงกับจังหวะของเพลง ซึ่งเราจะได้ไอเทมเนื้อเนี่ยมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถหั่นได้ perfect ขนาดไหน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าการหั่นเนื้อให้ตรงจังหวะเนี่ยมันทำให้เนื้อที่เรายกขึ้นไปย่างบนเตาที่เป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยได้ออกมาเยอะกว่าตอนที่เราหั่นไม่ perfect นะครับผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
But it looks like we're going to eat now. <laughs>
Oh.
ต่อมาในตัวอย่างเลยก็จะโชว์ให้เราได้เห็น Apex Monster ที่แข็งแกร่งที่สุดของแผนที่ Windward Plain นั่นก็คือ Rey Dau มังกรบินที่มีความสามารถในการใช้สายฟ้า ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่านอกจากดีไซน์ของมันจะเท่แล้วนะฮะ เสียงคำรามแล้วก็เสียงโดยรวมของมันเนี่ยก็เท่เช่นกัน ซึ่งทรายที่โดนยิงด้วยสายฟ้านั้นก็จะเกิดเป็นแก้วขึ้นมา ซึ่งมันสามารถเคลือบปีกของมันด้วยทรายที่โดนสายฟ้า กลายเป็นอาวุธและเกราะป้องกันที่ช่วยลดความเสียหายจากการโจมตีของ hunter ซึ่งจุดที่มีสายฟ้ารวมกันมากที่สุดของ Windward Plain หรือภูเขาที่มีรูปทรงประหลาดๆนั้น ก็คือรังของเลดอลนั่นเอง ซึ่งในรังของมันนั้นก็เต็มไปด้วยแก้วที่มีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ทำให้การโจมตีด้วยสายฟ้าของมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราต่อสู้ในรังของมัน มาถึงตอนนี้ก็ขอพูดถึงระบบใหม่อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ หาก monster กำลังใช้ท่าโจมตีที่รุนแรงที่สามารถ one shot ผู้เล่นในขณะนั้นได้ จะมีการเตือนเป็นชีพจรที่เต้นแรงขึ้นที่หลอดพลังชีวิตของ hunter นอกจากนั้นเรดาวยังมีเพลงประจำตัวเป็นของตัวเอง ดังนั้นเราก็คาดได้เลยว่าจะมีเพลงสำหรับ Apex ของแต่ละ map เช่นกัน ระบบที่จะพูดถึงต่อมาก็คือระบบ Support Hunter หรือระบบเรียก NPC มาช่วย โดย Support Character คนแรกที่ได้รับการยืนยันออกมาใหม่แล้วก็คือ คู่หูโอลิเวียและแมวเลเวลตันเอทอส ซึ่งภาคนี้ระบบ SOS จะแตกต่างกับภาคเก่าเล็กน้อยตรงที่ว่าของภาคเก่านะครับระบบ SOS เนี่ยเป็นการเรียกผู้เล่นคนอื่นให้มาช่วยได้ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเล่นอยู่ในโหมดออฟไลน์นะครับหรือว่าออนไลน์ก็ได้ เราสามารถเซตให้เวลายิง SOS เนี่ยจะเป็นการเรียก NPC มาช่วยเราแทน นอกจากนั้นเรายังสามารถเซตได้อีกว่าจะให้คนที่มาช่วยเนี่ยเป็น NPC กี่คนให้เป็นผู้เล่นจริงกี่คน พูดถึง setting แล้วใน demo เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบางฉากตัว texture ของเกมเนี่ยมันโหลดตัวคุณภาพสูงไม่ทันนะครับ จะเห็นเป็น texture แบบ low quality นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น demo ที่รันอยู่บนเครื่อง PlayStation 5 นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเลือกการรันเป็นแบบ Performance Mode นะครับ ที่จะเป็นการลด Quality ของภาพลง เพื่อให้คง frame rate ได้มากขึ้น ซึ่ง Quality เหล่านี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่เล่น PC นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจที่จะเล่นใน PC อยู่แล้วนะครับสำหรับภาคนี้ สำหรับตัวกราฟิกเองผู้เล่นยังสามารถเลือกที่จะเปิดปิดเอฟเฟกต์เลือด รวมถึงตัวเลข damage ได้เช่นกัน แล้วภาคนี้สำหรับคนที่อยากจะคำนวณการ speedrun ให้แบบว่าแม่นยำสุดๆไปเลยนะครับ เรายังสามารถปรับตัวเลข damage เนี่ยให้ขึ้นเป็นหลักทศนิยมได้เลย ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวระบบของ gameplay กันนะครับ ก็บอกเลยว่าข้อมูลใหม่มันเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีจุดเล็กจุดน้อยให้พูดถึงเต็มไปหมดเลย ผมก็จะเลือกพูดถึงส่วนที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆละกัน อย่างที่เห็นใน demo เลยนะครับ ก็คือใน quest ล่าโดชากุมะนั้น มันจะจับกลุ่มเป็นฝูง ดังนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการล่าเนี่ย เราจะต้องแยกพวกมันออกจากกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Dung Pod หรือระเบิดอึเพื่อไล่ monster ที่เราไม่ต้องการออกไป หรือใช้กับดักทรายดูดที่เกิดจากบาลาฮาร่า ซึ่งหลุมทรายดูดนั้นจะหยุดการเคลื่อนไหวของตัวจ่าฝูง และสำหรับตัวลูกน้องก็จะจมหายลงไปในทรายเลย ซึ่งตัวเราเองหรือตัวผู้เล่นเนี่ยก็โดนทรายดูดได้เช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดเราโดน เราก็จะโดน warp นะครับไปโผล่ที่รังของบาลาฮาร่านอกจากนั้นยังมี item ที่ชื่อว่า Lure Pod ที่สามารถใช้ในการล่อ monster ไปที่ที่เราต้องการอย่างกับดักต่างๆ หรือแม้แต่ล่อมันไปหา monster ตัวอื่นก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจทำเรื่องทั้งหมดนี้นะครับผู้พัฒนาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณขี้เกียจเนี่ยก็ล่ามันทั้งฝูงไปเลยก็ได้นะครับ คุณก็จะได้รางวัลหลัง quest มากขึ้นนั่นเอง ระบบขี่หลังมอนหรือระบบ mount นั้นจะกลับไปเป็นเหมือนกับภาค World ซึ่งตอนที่เราขี่หลัง monster อยู่นะครับจะแบ่งการ Attack เป็น 2 อย่างก็คือการใช้มีดจ้วงนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิด wound หรือว่าจุดสีแดงๆขึ้น และการใช้อาวุธโจมตีเพื่อทำลาย wound เหล่านั้น สร้างจุดอ่อนให้ monster นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราทำจนถึง limit ของมันเนี่ยเราก็จะจบด้วยท่า Mount Finisher ของแต่ละอาวุธนะครับ ซึ่งในตัวอย่าง demo ที่มีการโชว์มาเนี่ยก็มีการโชว์ Mount Finisher ของอาวุธดาบยาวนะครับ ซึ่งก็เท่สุดๆไปเลย สำหรับภาคนี้อาวุธทุกชิ้นที่มีโล่หรือว่าสามารถป้องกันได้ สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า Perfect Guard หรือการกันให้ตรงกับตอนที่โดน monster โจมตีเข้ามาพอดี ซึ่งแม้แต่ตอนที่เรากดป้องกันค้างไว้เนี่ยเราก็สามารถ tap ปุ่มป้องกันอีกทีนะครับเพื่อทำ Perfect Guard ได้เช่นกัน และนอกจากนั้นภาคนี้เนี่ยการกดป้องกันนะครับจะถือเป็นส่วนหนึ่งของ combo แล้ว ในภาคก่อนๆเนี่ยการที่เราจะกดป้องกันได้นะฮะเราจะต้องหยุด combo ของเราก็คือต้องรอให้ตัวละครของเราเนี่ยทำแอนิเมชันโจมตีเสร็จ หรือว่าต้อง cancel แอนิเมชันออกไปเราถึงจะสามารถกดป้องกันได้ แต่ภาคนี้เราสามารถตีอยู่แล้วผสมการป้องกันเข้าไปใน combo ได้ ซึ่งการทำ Perfect Guard นะครับนอกจากจะทำให้เราสามารถโจมตีสวนไปด้วยท่าพิเศษแล้วเนี่ยถ้าเราทำ Perfect Guard ติดต่อกันได้หลาย ๆ ครั้ง จะสามารถทำให้เกิดระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Power Clash การที่เราและ monster วัดพลังกันด้วยการกดปุ่มรัวๆนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถชนะ Power Clash ได้ ก็จะทำให้ monster ล้ม เปิดโอกาสให้เราเข้าไปโจมตีได้ ซึ่งระบบ Power Clash นั้นจะสามารถทำได้สำหรับอาวุธที่สามารถป้องกันได้เท่านั้น ก็จะเห็นเลยว่านะครับว่าภาคนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำให้การป้องกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าเดิม เพราะว่าภาคก่อนๆเนี่ยการป้องกันนะครับมันเสียจังหวะแล้วก็เสียเลือดนะครับ ถ้าให้เลือกเนี่ยเลือกหลบดีกว่า แต่ว่าภาคนี้เนี่ยเน้นไปเลยว่าการป้องกันและการทำ Perfect Guard เนี่ยมันจะทำให้เราได้ประโยชน์จากการใช้ระบบนี้มากขึ้น ระบบอีกอย่างนะครับนอกจาก Power Clash เนี่ยก็คือ Offset Attack Monster แต่ละตัวจะมีท่าโจมตีบางท่าที่เราสามารถขัดจังหวะได้ ซึ่งหากเราโจมตีสวนกลับไปได้ถูกจังหวะ ก็จะทำให้ monster เสียหลักนั่นเอง อีกระบบหนึ่งที่ลืมพูดถึงไปเลยนะครับ ตอนที่เปิด demo มาเนี่ย ก็คือชุดเกราะภาคนี้นะครับ จะไม่เป็นการล็อกตามเพศของตัวละครอีกต่อไป ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเล่นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงเนี่ย คุณก็สามารถใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับ สามารถ mix and match เพื่อสร้างแฟชั่นออกมาได้เลยนะครับ และแน่นอนภาคนี้ก็จะมีระบบ Layer Armor นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถใส่แฟชั่นทับชุดอะไรก็ได้โดยไม่ต้องคิดถึง stat นะครับ โดยจะปลดล็อกเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเอง ทีนี้มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอนะครับ จะเป็นการรวมจุดข้อมูลเล็กๆนะครับ ที่ผมไม่รู้จะไปรวมไว้ในหัวข้อไหนดี ผมก็จะพูดสิ่งที่ผมเห็นใน demo นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วกัน สำหรับภาคนี้ตอนที่เราล่า monster สำเร็จหรือตอนจบ quest เราสามารถกด skip ตอนจบของ quest ได้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องมาห้อย Wirebug รอหรือว่าลง mod เพื่อ skip เวลาช่วงนี้อีกต่อไปนะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยหลังจากที่จบ quest นะครับเราจะไม่ได้โดนดีดกลับไปที่หมู่บ้านหรือดีดกลับไปที่แคมป์นะครับ หน้ารับรางวัลแล้วก็หน้า quest ทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนั้นเลย แล้วก็ตัดจบตรงนั้น และถ้าเกิดเราอยากเริ่ม quest ใหม่เนี่ยเราก็สามารถวิ่งไปตี monster ตัวต่อไปในแผนที่เพื่อเริ่ม quest ได้เลย โดยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความยากและรางวัลตอบแทนที่แตกต่างกันออกไป ภาคนี้คุณสามารถปีนขึ้นไปบนศพของ monster เพื่อแล่ชิ้นส่วนได้ ไอเทม Barrel Bomb ภาคนี้หลังจากที่เราวางแล้ว เราสามารถหยิบขึ้นมาเพื่อย้ายที่ได้ หรือแม้แต่กลิ้งมันใส่ monster เลยก็ยังได้ เมื่อสู้อยู่บนเนินทราย การโจมตีที่รุนแรงของ monster จะทำให้ทรายยุบตัวลง และบางครั้งก็จะทำให้ monster เสียการทรงตัวได้ การโจมตีที่ทำให้เกิดไฟนั้น จะทำให้หญ้าที่พื้นติดไฟขึ้นมา สร้างความเสียหายให้เราและ monster เล็กน้อย ระหว่างที่ผู้เล่นขี่ซีเกรตอยู่นั้น หากโดนโจมตีซีเกรตจะสามารถหลบโดยอัตโนมัติได้ประมาณ 1-2 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเราโดนโจมตี ตัวของเราก็จะกระเด็นออกมาจากซีเกรตและเราจะไม่สามารถเรียกมันกลับมาได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง เซตโบนัสหรือการใส่ชุดเกราะจาก monster ตัวเดียวกันหลาย ๆ ส่วน เพื่อให้ได้ skill โบนัสสำหรับภาคนี้จะเปลี่ยนให้ทำโบนัสได้ง่ายขึ้น โดยเปลี่ยนจากของที่มาจาก monster ตัวเดียวกัน เป็น monster ประเภทเดียวกันแทน เช่น ถ้าเกิดเราใส่ชุดป้องกันที่เป็นชิ้นส่วนจาก monster มังกรบิน สัก 3 ส่วนเนี่ย เราก็สามารถได้รับโบนัสที่มีชื่อว่า Flying Wyvern Set Bonus นั่นเอง ถ้ากระโดดหลบใหม่ของธนู ถ้าเกิดเราสามารถทำพร้อมกับตอนที่โดนโจมตีเข้ามา จะทำให้ stamina กลับมาเต็มทันที ค้อนขลุ่ยจะกลับไปเหมือนภาค World มากกว่าภาค Rise โดยเราจะต้องตั้งใจเรียงโน้ตให้ได้ buff ที่เราต้องการเอง นอกจากนั้นยังสามารถสร้างพื้นที่ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งพื้นที่นี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อเราใช้ท่า Echo Wave และนอกจากนั้นภาคนี้เรายังสามารถพกค้อนขลุ่ยนะครับเพื่อใช้ buff แล้วค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็นอาวุธอีกชิ้นแทนก็ได้ ตัว buff จะยังคงอยู่ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดเล่นกันทั้งปาร์ตี้เนี่ยแล้วทุกคนก็พกค้อนขลุ่ยไปคนละอันนะฮะก่อนเริ่ม quest เป่า buff นะครับเราก็จะมี buff ประมาณ 16 buff พร้อมกันนะฮะแล้วถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเลือกค้อนขลุ่ยไปคนละ 2 อันอีกนะครับเราจะสามารถมี buff ได้ถึง 30 buff พร้อมกันเลยนะฮะ ระบบ Endemic Life ก็กลับมาในภาคนี้เช่นกัน พร้อมกับไอเทมตะข่าย เพื่อที่เหล่า Hunter เนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นโปเกมอน master นะครับ แล้วก็เก็บสะสม monster จิ๋วให้ครบทุกรูปแบบนั่นเอง ระบบตกปลาของภาคนี้ยังได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยยังไม่มีรายละเอียดมากนะครับ แต่ว่าจุดตกปลาเนี่ยจะไม่ได้ถูกล็อกเป็นจุดๆอีกต่อไป เราจะมีไอเทมเบ็ดตกปลาติดตัว และก็สามารถเลือกนะครับว่าจะใช้เหยื่อล่ออะไร ซึ่งการตกปลาเนี่ยน่าจะมีความสำคัญมากขึ้นในภาคนี้ เพราะว่า buff ต่างๆเนี่ยมันจะมาจากวัตถุดิบนะครับ ซึ่งปลาเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งของการทำอาหารนั่นเอง ระบบ Hotkey สำหรับการ heal ของภาคนี้ เมื่อเรากดนะครับ เราจะไม่ได้กินยาที่เราเลือกไว้อีกต่อไป ระบบเนี่ยจะเลือกให้อัตโนมัติว่าตอนนั้นเนี่ยพลังชีวิตของเราต้องใช้ยาอันไหนถึงจะเติมได้คุ้มค่าที่สุด ทำให้เนื่องจากทีมพัฒนานะครับเห็นว่าผู้เล่นเนี่ยชอบลืมแล่หาง monster นะครับหลังจากที่ตัดพวกมันได้กันบ่อยๆ ภาคนี้เวลาที่เราตัดหาง monster ได้แล้วอัลมาหรือว่า handler ของเราจะคอยเตือนผู้เล่นว่าอย่าลืมแล่หางอยู่ตลอดนั่นเอง ในภาคนี้เราสามารถพบ NPC ชาวบ้านเดินไปเดินมาในแผนที่ได้ โดยผู้พัฒนาบอกว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะโดน monster กินนะครับเพราะเดี๋ยวพอ monster มาพวกเขาก็จะวิ่งหนีกันเองนะฮะ ภาคนี้ถ้าเกิดคุณมี save จากภาค World หรือว่าภาค Iceborne เนี่ยคุณก็จะได้ชุดสำหรับพาริโก้นะครับพิเศษเพิ่มอีก 2 ชุดก็จะเป็นชุดจากภาค World และภาค Iceborne นั่นเอง พูดถึงแมวแล้วภาคนี้ก็บอกได้ว่าเราสามารถมีแมวได้มากกว่า 1 ตัวแน่นอน ต่อมาคือ Hunter นะครับภาคนี้สามารถว่ายน้ำได้แล้ว ตอนที่ผมดู stream ครั้งแรกเนี่ยผมแทบกรี๊ดเลยนะครับพอเห็น Hunter กระโดดลงไปดำน้ำนะฮะแต่ว่าไม่ถึงนาทีต่อมาเลยนะครับคุณผู้พัฒนาก็บอกเลยว่าถึงภาคนี้จะว่ายน้ำได้ แต่ก็ไม่มี combat ใต้น้ำอยู่ดีนะครับ เมื่อโดชากุมะโมโห กล้ามเนื้อของมันจะขยายใหญ่ขึ้นทำให้แผลเก่าของมันเปิดออกอีกครั้ง ซึ่งก็จะเกิดเป็น wound หรือว่าจุดแดงๆที่เราสามารถโจมตีเพื่อสร้างจุดอ่อนเพิ่มเติมได้ หาก monster ยังไม่เห็นเรา เราสามารถเข้าไป sneak attack ได้ โดยจะเป็นแอนิเมชันพิเศษสำหรับอาวุธธนูภาคนี้ การใช้น้ำยาลูกธนูเนี่ยจะเป็นการใช้ทรัพยากรที่เป็นหลอดพลังงานของธนูแทน ซึ่งหลังจากที่เราใช้มันไปแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆ regen ขึ้นมาจากการโจมตี ซึ่งอาวุธปืนก็เช่นกันนะครับ จะมีกระสุนบางชนิดที่จะ regen โดยอัตโนมัติ แล้วก็กระสุนบางชนิดที่เราจะต้องเตรียมมาจากบ้านเองสำหรับพองแมลงก็มีข่าวร้ายหน่อยนะครับ ภาคนี้เนี่ยเราไม่สามารถต่อ combo เพื่อเล่นเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้อีกต่อไปเหมือนภาคก่อนๆนะฮะสำหรับท่าโจมตีที่เป็นท่า Focus Attack เนี่ยที่เป็นการเล็งที่ผู้เล่นจะต้องเล็งโจมตีไปที่จุดสีแดงๆของ monster เพื่อสร้างจุดอ่อนนั้นสำหรับอาวุธพองแมลงไม่ต้องเล็งก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าปิด combo ที่เป็นการส่งแมลงออกไปโจมตีเนี่ยแมลงจะเล็งจุดที่เป็นจุดอ่อนโดยอัตโนมัติ สำหรับอาวุธดาบคู่การหลบถูกจังหวะเนี่ยจะทำให้ได้ buff เพิ่มเติม ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าได้ buff อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถ cancel animation ได้แล้ว หมายถึงถ้าเกิดเราใช้ท่าระบำดาบนะครับ ถ้าเป็นภาคก่อนเนี่ยพอใช้ท่านี้แล้วก็ต้องยืนใช้ท่านี้จนจบนะครับ ถึงจะสามารถหลบได้ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยเราสามารถ cancel combo นี้ออกมาได้เลย สำหรับอาวุธดาบยาวนั้นจุดที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือท่า Helmbreaker นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นไปแล้วเนี่ยรู้ว่าจะตีไม่โดนแน่นอนนะครับ เราสามารถเลือกที่จะไม่กดโจมตีเพื่อเป็นการ cancel ท่านั้นออกมาได้ ก็เป็นการรักษาหลอดพลังงานไว้ไม่ต้องเสียเปล่าเหมือนกับภาคก่อนๆนั่นเอง สำหรับค้อนนะครับก็เอาเข้าจริงไม่ค่อยเห็นท่าใหม่นะครับก็บ้องหัว monster กันต่อไปนะครับ perfect อยู่แล้วไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนนะฮะ Gunlance ภาคนี้สามารถชาร์จยิงได้ 2 ทีติดกัน แล้วการยิงเนี่ยจากที่ผมสังเกตดูนะครับจะไม่ลดความคมของอาวุธอีกต่อไป สำหรับดาบใหญ่หลังจากที่ทำการชาร์จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเล็งได้อิสระมากขึ้น เรียกได้ว่ากลับตัว 360 องศาไปฟันอีกด้านก็ยังได้นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยท่า tackle นะครับจะไม่ reset level ของชาร์จอีกต่อไป สำหรับข้อมูลของวันนี้นะครับจะดู random หน่อยนะครับหัวข้อมันจะไม่ค่อยชัดเจนนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นการดู demo แล้วก็จดจดอะไรที่เราเห็นใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวแน่นอนนะครับพอมันมีอัปเดตใหม่มาอีกทีเนี่ยผมก็จะมา cover ใหม่อีกทีนะครับครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงอาวุธทั้ง 14 ชิ้นนะครับรอให้มันมีข้อมูลออกมาชัดเจนมากขึ้นแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงอีกทีละกัน ถ้าวันนี้เสียงแปลกๆไปเนี่ยต้องขออภัยนะครับช่วงนี้น้ำมูกไหลเสียงก็แปลกๆไปหน่อยนะครับพูดเยอะก็เหนื่อยแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แน่นอนนะครับก็คืออยากเล่นมากๆเลยนะครับกว่าจะมาเนี่ยโอ้โหตั้งปีหน้านะครับแต่ว่า พอไปจดจ่อกับมอนฮันนะครับก็ทำให้ลืมไปเลยว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะได้เล่น Space Marine 2 แล้วนะครับก็จะได้มีอะไรเล่นรอไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมอนฮันมันมีอัปเดตข้อมูลอะไรเนี่ยก็แน่นอนนะครับช่องผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอไปพักก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ